สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสายรัดข้อมือ Survival นะครับหรือว่าสายรัดข้อมือช่วยชีวิตนะครับ พกไว้ติดตัวดีนะครับ น้ำหนักเบานะครับเผื่อนะครับสักวันหนึ่งมันอาจจะช่วยชีวิตเราได้นะครับ สายรัดข้อมือตัวนี้นะครับมีความยาวนะครับ 8 นิ้วนะครับถักจากเชือกพาราคอดนะครับรับน้ำหนักได้550 ปอนด์นะครับ ลักษณะนี้ครับมีหลายสีให้เลือกนะครับ มีหลายสีให้เลือก นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีนกหวีดนะครับเหมือนเราหลงป่าอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ในการเป่าเพื่อส่งสัญญาณนะครับให้เพื่อนรับรู้ได้นะครับ มีนกหวีดให้นะครับ อันนี้นะครับ เป็นคล้ายๆมีดนะครับ ใช้ตัดอะไรได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับคมนะครับมีความคม เชือกนี้เมื่อเราจะใช้เราก็สามารถแกะออกมาได้นะครับแกะออกมาได้ ต่อไปนะครับมาดู อันนี้ก็เป็นตัวล็อกของมัน นะครับเป็นตัวล็อกของมันนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถช่วยเราได้คือนะครับ ในการจุดไฟนะครับมันจะมีไม้ขีดนะครับอันนี้เป็นแท่งนะครับ ไอ้แท่งตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเหล็กไฟนะครับเมื่อเราขูดนะครับมันก็จะเป็นประกายไฟนะครับ ลักษณะนี้ครับ นะครับวิธีการใช้นะครับเราอาจจะขูดเบาๆนะครับ ขูดเบาๆนะครับ ขูดเบาๆลงใน เหยื่อไฟที่อ่อนๆนะครับที่สามารถติดไฟได้ง่ายหรือกระดาษนะครับ ขูดลงไปเยอะๆนะครับให้มันเป็นผงประกายเนี่ยผงตัวนี้ครับขูดลงไปเยอะๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยขูดให้เกิดประกายไฟนะครับแล้วไฟก็จะติดนะครับลักษณะนี้ครับ นะครับก็จะติดนะครับ ก็ถือว่าเป็น อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่ใช้ได้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ มีขายตามร้านอุปกรณ์ที่เข้าทั่วไปนะครับ ก็อยากจะแนะนำไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ